สวัสดีค่ะพี่น้องอดบ่ล้นทนบ่ไหวเด้อค่ะเด้อเข้าโคกเข้าป่ามาเก็บเห็ดมาหาเห็ดมาหาขี้เล่มค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทุกท่านครับผม
มันคือจังสิบ่คำ
มาคือเก่าครับใจหำฮีหำฮ้อน
มาเห็ด มาลุ้นว่าสิมานปานใดพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก ดอก
ลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่
งามปานใดคืออันนี้ปานใด เฮ็ดหนึ่งแสบกำลังออกตัวนี้
เห็ดทานครับ กินได้เด้อพี่น้อง
ได้แล้วเนาะหนึ่ง
หนึ่งแล้วเพิ่นก็สิเป็นสีดำๆล่ะครับ
แสบเด้
นี่
เห็ดหาดแดง
เห็ดหาดครับอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง เอาเป็นหนึ่งใส่กันครับเห็ดทานนี่แหละ
เห็ดหาดแดง
นี่
แม่ตะดุยเราเอาไปจีป่น
ก็แล้วแต่ความชอบครับบางท่านเพิ่นก็บ่กินบางท่านเพิ่นก็กินครับบ่ว่ากันพี่น้อง
คนเฒ่า คนเฒ่า แต่ว่ากินได้
กินได้ครับ หัวสักเด้อเฮ้ย เศร้าขาน้ำบ่ทันเด้นั่น คลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่13นะครับเด้อวันพฤหัสบดีที่13พฤษภาคม64ครับ
มาสายแหน่พอดีใส่บาตรเฮือนพี่สาวตาทอง เฮือนเพิ่นถือผ่าพาแต่ปีที่แล้ว
เพิ่ นตักบาตรบ้าน
มาสายแหน่
สายแน่ครับ 7-8 โมงแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็มาเล่มไปเรื่อยๆแหละครับพอได้ไปแกงพอได้ปันพี่ปันน้องกินน้ำอยู่น้ำกัน แซ่บๆน้ำกันมวนๆน้ำกันครับไปครับไปรุ่นไปหมานกันครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดเพิ่งขม
ตุ่มๆอ่อนๆครับแซ่บครับ นี่ คือบานไว้เถอะวะ
เนาะ เห็ดเล็กผสมน้อย
แก่เหรอแม่น้อยๆก็ได้ โอ้ยหมดดำน้อยก็หลายหลาย
นี่พี่จะไปเห็นจริง
นะ
นี่ ผัดหินดอกหน่อยก่อน
เป็นยังเฮ้ย ตกใจเบิดเอิญมักแห้ง
จะ เอาสีแดงก่อนให้จะเอาสีขาว
สีแดงหรือสีข้ามเอาสีแดงก่อน
ผูสีแดงอยู่ไกล สีขาวอยู่ไกล
เอาอันอยู่ใกล้ก่อนสั่นครับ ใส่โอ้ไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องดอกนี้งาม นี่ครับมันอีหยังเราลน
นก
งามแห้ง ไปพี่น้องมานี่ไปเอาสีแดงมานี่พี่น้อง นี่ครับสีแดงเห็ดแดงนี่แหละพี่น้อง
ว่าสิบ่มาละได้อดบ่ได้เว้ย งามกำลังอ่อนเลย
ใส่ เอียง
นี่ค่ะนี่ ของแท้เลย
อุ้ยเห็ดบดพี่น้อง
ออกน้อยแท้นี่ตัวนี้เขาเอาเขาลกทิ้ง
อุ้ย เห็ดบดเห็ดบดเห็ดบดครับเห็ดบด
กำลังอ่อนๆ
โอ้ยอ่อนๆงามแม่งพี่น้อง เอาไปแกงใส่ผักหวานกับแซ่บด้วยนี่
โอ้ยโสหนึ่งเลย
มึงเอาพี่น้อง อ่อนๆสวยๆเลยครับ แก่มากก็เป็นเห็ดกระด้างแหละพี่น้อง
แม่น
ว่างเลยครับว่างเลย ในป่าบ่มีบักม่วงเด้อพี่น้องเอาบักม่วงมาตาบ้าน กันเจียวครับ เพื่อน้ำตาลลด เฮ้ย
ว่าเพิ่งยืมไปมือนะ
เฮ้ย
ฮะ
พ่อของดี
อิหยังอ่ะ
ของแท้เลยแน่นอน
ของแท้เลยแน่นอนอิหยังอ่ะ
เห็ดละโงกขาวครับ
บ่แม่น
เห็ดหยัง
เฮ็ดขี่ไก่เดียน
นะ
เออ ว่าพอดีกำลังคุยโทรศัพท์กับยายๆอยู่
เอาอันนี้ก็กินได้คือกันครับพี่น้องแซ่บคือกันครับ
กินได้ เฮ็ดขี่ไก่เดียน
หวานแซ่บคือกันตระกูลเดียวกันล่ะครับกับเห็ดละโงก
แม่นกินได้
นี่
เพิ่นว่า
เอาครับพี่น้อง
ผสมผสานเลยเฮ็ดได้ที่กินได้เอาเบิดค่ะพี่น้อง
เอาเบิดล่ะครับ
พี่
ครับเห็นเห็ดบ่
เห็น
บ่ถามพี่น้อง
เห็น
<laughs> กล่องวินแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่
อดสาเอาครับ ผมหมดเข้าไปน้ำบ่ได้ดอกพี่น้อง มึงระยะนี้เอาครับ อ้าว เห็ดบางดอกก็บ่ได้ท่ายดอกพี่น้องเห็นแล้วก็เก็บเลยรวดเร็วทันใจครับ อันเดี๋ยวเฮ้ยเห็ดดอกหนึ่ง ย่างไกลไปหยัง
เห็ดผึ่งขาลาย
นี่ครับ มึงก็น่ะเฮ้ยเถายัง
เห็ดผึ่งหวายโอ้ย
เถายัง
มันบ่มีแห้งแล้ว
เอาสันป้อยสัน หมากอีหยังนี่พี่น้อง
หมักหวายโอ้บ่แม่นหมักหวาย
หมากบายยังไง
บ่แม่นอีหยังดอกเบายงเอิ่นอยู่อีหยังดอก
คือจังหน่วยบักกอก
บ่กินได้เวลามันสูเขากินเอาในมันมาขัวเขาว่า
นะ โอ้อันต้นที่ว่าเขาเห็นอยู่อันปีที่ผ่านมานั่นนะ
เออ
ป๊าดพุดพี่น้องดกเต็มหย่อยยำยางอยู่ สุกแล้วมันเป็นสีเหลืองหรือสีแดงก็
สี
สีส้ม
สีส้มบ่
บ่แน่ใจพี่น้อง ดกแห้งแห้งดกดกพี่น้อง นะ พออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว
ให้ทาน
นี่ครับเห็ดทานครับ ช่วงนี้กำลังออกเลย ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง กันมาก็ดอกนี้ นี่ เท่าบ่เฮ้ย
เถาดอกเห็ดทานบ่หงเถา
นะ หูจักแต่มันเปื่อยติมือซื้อมันบ่
เฮ็ดทานน้ำผู้น้ำเขานี่มันออกเป็นหมู่อยู่บ่
โอ้ยเป็นหมูครับ มึงแต่เห็ดละโงกติล่ะ
เออเห็ดละโงกนี่
หมูเดียวไปได้เป็นกระสอบพุ่นเด้
เมียน
เอาแต่ดอกบานนี่นี่ใครบ่เอา
สายเงาพึบเลยเห็นเขาถ่าย
แม่นครับโอ้ยอยากให้มีผู้มีเขาพี่น้องมีโอกาสอยากไปเก็บอยู่ครับ อ๋อ
นี่เห็ดแป้ง เห็ดข้าวแป้ง
เห็ดดิน
พี่เห็ดทาน
โอ้พุ่นเห็ดทานเห็ดทานครับ หนึ่งกินมื้อวานนี่ก็แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่น้ำจิ้มเผ็ดเอาผูด
อ๋อ อันนี้เห็ดดินครับเห็ดดินเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง
เห็ดข้าว
นี่เห็ดทานอีกดอกหนึ่งพี่น้อง แยกกันหากับสาวเจยครับ อ๋อสาวเจยบ่มากผมก็เก็บเลยล่ะ นี่ดอกใหญ่ๆงามๆครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งอันนี้เห็ดเผิงยังเห็ดเผิงขาไล่ครับ อุ้ยขาแม่ผมว่ามันเสาโทรเลขครับพี่น้อง เงาแห้ง ปวด อย่างอื่นผมมาเห็นอย่างผมกำลังหาเห็ดอยู่
มาเก็บน้ำหมาก
ฮะ
นี่น้ำหมากเฮีย
โอ้ยใส่ดอกเห็ด
เอามาน้ำมือตอนน่ะ
เอา ใส่สองดอกเน้นๆ
โอ้
นี่นะ
เออนี่แหละ
เอองามอยู่
เสียบคือกันแหละ
จากดอกหนึ่งสองสาม
ไป
ครับอีกดอกหนึ่งอ๋อ งามจังวะนี่ อุ้ยอุ้ย อ้าว
มันบ่โฟกัสดิ
ครับ อย่าจือพี่น้อง เห็นนี่ยังนั่น พี่น้องเห็นบ่ ขาวจานพานอยู่นั่นพี่น้องหาหกเจ็ดดอกไปเมืองไกลๆอย่างเลยครับชมสวยๆงามๆกันครับครับ
แป้งของ อุ้ยเห็ดข้าวแป้งของแท้
ขาว จานผ่านงามได้เห็ดดินพี่น้อง นี่
อันนี้ข้าวแป้งของแท้เลยคือว่าเห็ดดินกับบ่เซิง
นะ
เพราะว่าหนามันสิเป็นแป้ง
โอ้
นี่
นี่เห็นบ่ที่มาถึงคำว่าเห็ดข้าวแป้ง
เออ
โอ้ครับพุ่นครับพี่น้องหลายอยู่ครับ
พูดถ้าพูดเลย มาแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ขาวจานพานอยู่ไหมพี่น้องเหลี่ยมอองตองเลยอู้เหลี่ยมภาพอยู่ นวลอองตอง นี่ครับ เป็นออร่าเปล่งประกายแสงออกเลยพี่น้อง เก็บเลยเก็บเลย นี่ครับ
อืม
ใส่ใส่ใส่ ถอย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 พี่น้องเอา ผมครับอีกดอกนึง ดอกตูม เอือ
นี่ก็ของค่ะ
เห็ดทานนี่แกงเลยบ่เฮ้ย
แกงได้
นะ
หากมันสีดำ
โอ้
ตี
ลองเอาไปแกงใส่บวบของมึงกันนะ
โอ้แกงมันก็ดำปื้อๆยังวะ
มันดำ
แต่ว่ามันก็แสบอยู่ดอก
หนึ่งมันก็ดำคือเก่าดิเหรอเฮ้ย
เออ หนึ่งกระดำแกงกระดำนั่นแหละ
ใส่ผงชูรสเข้าไปแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
อืม ก็มีให้ได้เก็บอยู่
นี่ บ่แม่นทานใหญ่เด้อพี่น้องทานใหญ่นั่นเพิ่นเอิ้นทานหยังก็ทานเลือดบ่
อืม
เอาเปิดผ้าม่านกั้งออกเฮ้ย อ้าวโอเซ บางช็อตที่นั่นเก็บนั่นก็คือ ถ่ายภาพนิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นครับ
อร่อย
พ่อได้เก็บอยู่ครับ เห็ดพ่อออกได้เก็บอยู่แต่ว่าเห็ดไข่เห็ดละโงกบ่ทันมี ก็สิเป็น
มีแต่คนมาเยี่ยงเลยเห็ดไข่
แม่นครับ คือออกหากินช่วงตอนกลางค่ำกลางคืนบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าหนึ่งกับสัตว์มีพิษสองกับ
โขกอยู่ไกลคนละ
มัน อยู่ไกลครับ
อยู่กลางอำเภอ
ทางอำเภอเราก็แม่นอยู่แถวบ้านก็บ่ได้ออกมาดอกยามกลางคืนพี่น้อง ค่ายากหลายอย่างหลายแนว
อย่างหยัง
ยากอันนั้นอันนั้นล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยงอึงดำ
อันนั้นนั่นล่ะ ไปครับพี่น้องหาเห็ดดีกว่าครับ นี่อันนี้จังแม่นเห็ดดินพี่น้อง นี่ครับเห็ดดิน นี่ครับดอกหนึ่ง ก่อนสิจับเห็ดนี่ผมมึงทางไตแล้วเด้อพี่น้องไตเห็ดแล้วปลอดภัยครับเอาพี่น้องตัดภาพมาทางสาวเจ้ยครับ เห็ดทานเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอาเก็บเลยครับสาวเจ้ย นี่ ดอกนี้ก็งามครับ เห็ดเพิงขาไล่ครับ
เห็ดถ่าน เห็นเห็ดจานเขาไปขายจานละ50
นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็มาเก็บเห็ดเรื่อยๆครับพี่น้อง มาเรื่อยๆครับมาถูกเวลาครับ นี่เพิ่นก็มาหาคือกันล่ะครับ
ว่าแต่ อันนี้นี่สิมีแต่หมู่เฮาติ
ดอกนี้เอาได้บ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ ไปทางเขาแล้ว เฮ็ดถึงข้าม
เจออีกแล้วครับ
เป็นโรงนึงสี่โรงนึง
เห็ดขมครับพี่น้อง นี่ จักดอกเฮ้ย
สี่คือ
หมดหลายเด้อฟ้าลูกออก จักดอกเฮ้ย
หลาย
ใส่ ครับเกิดน้ำเงาใหม่เลยพี่น้อง เงาต้นแม่เด้
พี่
นี่อีกดอกหนึง
นี่นะ
แม่นครับ โอ้ย หมดเต็มโตเลยพี่น้อง
หมดดำหลาย
ดอกนี่ไหม ปุ่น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 อีกดอกหนึงเอาเร็ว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  ว่ามันเร็วคนด้วยพี่น้อง
พี่นี่
หมด เอานั่นครับ
นี่นี่นี่
นี่ขาใหญ่ๆอวบๆงามๆ
โอ้ยเสียงยุง บ่ได้ปาก
เก็บบ่ได้เว้าเลยพี่น้อง เอาจับเอาเลยครับ นี่ <laughs> อันนี้เงียบๆเก็บเลยพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่มานก็มานคือ
เขาก็นั่งเอาอยู่นี่รถปัง
เออ
โอ้ ขอโทษขออภัยที่ต้องเงียบเด้อพี่น้อง โอ้ เฮ็ดหยังเฮ้ย
เห็ดไข่นกขุมนกข่า หรือว่าเห็ดยูคาขาว
โอเซ โอ้ยเจ็บมันมือเลยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น
เห็นแล้ว
ผมเห็นก้อน หลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันดอกน้อยน้อยหลายก็บ่เอา
ได้เอาเห็ดนี่เทิงน้ำเทิงหมดก็บ่สนเนาะ ขนาดโต้นน้ำไปเอาข่อยก็ยังโต้นล่ะ
โอ้เก็บเอากระคากับเมื่อยเด้อพี่น้อง
เมื่อแล้วเนาะหันใจเนาะก็บ่ทัน
จ้าเอ๋ชาวโลก ยังไงครับบวกเพื่อเก่าเหรอครับพี่น้อง เอาเลยเอาเลย
เหยียบแต่ตีนกัน
เหยียบตีน <laughs> ไปใช่กับเหยียบแต่ตีนกันพี่น้องเอ้ยนั่นอยู่ในภูมิน้ำหมุนครับ เอาเก็บเลย
จ้า
เอาครับ เก็บเลยครับเก็บเลย
มาเก็บต้นกับประวัติ
โอ้ยนี่ดอกน้อยเอาไ่ได้พี่น้อง
ตั้งแต่ใน
นี่ดอกนี่ดอกงามพี่น้อง นี่ครับ ผู้เพิ่นมาเก็บเห็ดว่าหันกับ FC เหรอครับ ขาประจำเมืองทุกคลิป ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่รับชมช่องสาวเจ้ยครับผม
ขอบคุณสุทุกคนแหละ
ช่อง ครับช่องน้อยๆอ้วนคือโอ่ง ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นหงบ่ล่ะ
เห็ดทานครับผม เพิ่นมาเอาแล้วเฮาก็มาเฮาก็มาแล้วผู้อื่นก็มาสลับกันไปอยู่บ่ปานนี้ล่ะพี่น้อง
รุดหัว โอ้เฮ็ดก็อยากออก
เห็ดอยากออกแห้งแห้งพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ได้ตกให้
นี่ว่ะ แบบนี้ก็สิบ้านล่ะ
หลายอยู่ครับ เอ้า ขาดซ้ำพี่น้อง นี่จื้อได้เห็ดละโงกพี่น้อง
เห็ดอยู่ผ้าขาว
<laughs> เลี้ยงกันสายลาย เห็ดขมบ่นี่เฮ้ย เห็ดเพิงขมครับ
แม่นแม่น
เห็ดแดงครับ ครับ มามันสิบ่หมานหมานคือเก่าพี่น้อง 1 2 3 4ดอก
มานบ่มานซ้ำเสียนแล้วเขาดอก
เสี้ยนเห็ดแท้ๆผู้มือว่านนี่เพิ่นเอาแต่เห็ดมีราคาพี่น้อง ห้ามตดเด้อ กระตาเห็ดสิเป็นความอีก
ตดไปแล้ว ตดไปแล้ว
นะ
เออ
โอ้ความบ่ได้เด้อพี่น้องเห็ดมื้อนี้ <laughs> บ่มีกิ่งไม้ดอกครับน้ำถนนนี่ ปลอดภัยหายห่วงมื้อนี้ สวยๆงามๆสีม่วงๆเหมือนเดิมครับพี่น้อง
บ่อวบเนาะ
ฝนบ่ตกใส่ครับ เอา เก็บเห็ดเห็ดยังก็เฮ้ย
เห็ด ไข่นกขุมนกข่าเห็ดยูข่าขาว
อันนี้มันบานแล้วครับนี่ครับกินได้นะครับ
ต้องค่อยๆเก็บ
แล้วแต่บางท่านครับก็คือกันกับเห็ดหาดแหละพี่น้องบางท่านก็กินบางท่านก็บ่กินแต่เห็ดอันนี้นี่แซ่บครับ
ทอดจ่อยกินสุปี้ค่ะ
หวาน
มันหวาน
หวานแซ่บครับ
ไปเก็บเป็นปลาเลยก็มี
แม่น นี่ครับ เห็ดยูคาขาวเห็ดไข่นกกระทา แล้วแต่ครับบางทีบาง
บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดขี้ไก่เดียนนั่นแหละ
เห็ดขี้ไก่เดียน
ดอกตุ้มๆเบิ่งใหญ่ๆเบิ่ง
ครับดอกตูม สีก็คล้ายๆไข่นกกระทาอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นเห็ดละโงกหิน ครับอีกไข่หนึ่ง งัดขึ้นโลดเถอะ งัดขึ้นงัดขึ้น นั่นครับเป็นเบ้าคล้ายๆกับเห็ดละโงก
คือหินเนาะ
เห็นครับเห็น
คือหิน
หัว
<laughs>
<laughs> หูอื้อหูแว่วแล้วล่ะพี่น้อง
ไหน
เอ้ามันงัดถึงอีหยังเดี๋ยวนี้
หากไหม
นี่
เก่งบ่
แจ้งครับแจ้งแจ้ง
นี่ มือสิไปตั้นนาพี่น้อง
<laughs> เอานี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง โอเซ อุ้ยมันขาดแล้วดิกางเกง ปาดตัว
อย่าบอกผู้ใดเด้อ
มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งให้แหน่แม่นผู้ซื้อว่าละโงกบ่ แม่นบ่
โอ้เห็ดกอ
ฮะ
เห็ดกอแดงเห็ด
เอาอีกแล้ว
กอแดงกอเหลือง
ว้าย ว่ามันสิเห็นเห็ดละโงกมันบ่แม่นตัวนี้พี่น้อง
เหม็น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 
ฮะ
เหม็น
เหม็น
อย่าปากเหม็น
เหม็นตดเจ้าของ
อย่าปาก
โอ้ย เอา มึง ตดทรยศ งัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม บึบ บึบ เห็ดก็บ่ค่อยสมบูรณ์ ฝนก็บ่ค่อยตก จักเป็นจังไหนปีนี้82หนพี่น้อง งาม เป็นละอองจับดอกเลยพี่น้อง นี่คาดว่าจะเป็นสปอร์ของเห็ดครับ อยู่ในหลุมกุจี หลุมจีนู่น
เห็นไหมอีนู่น
งัดออกมา งัดออกมา มีแต่ขี้ดินอ่อยตอย
ขันฝนตกคือดอกสีใหญ่ค่ะพี่น้อง
ไง อันนี้มันบ่สมบูรณ์ไหมพี่น้อง
หามันจอยลง
เอาครับพี่น้องมึงหนักเห็นบ่ นี่แหละครับคือ แห้งแล้ง ขาน้อยดอกบานพี่น้อง ตามจริงต้องขาใหญ่ดอกน้อยก้อนพี่น้องเห็ดขมนี่ นั่นถือว่าเห็ดที่สมบูรณ์ครับ
ปวกก็สิกินเนาะ ขี้ขานปาก
<laughs>
อุ้ย
เนาะขาหายไปใส่หรอ
จัก
งามครับดอกนี้ พอเห็ดบ่เฮ้ย
เอาเฮ็ดแล้วเนาะก็ใส่สินั่ง
นะ
อันใดอันใดก็เหลือแหละ เข้าห้องน้ำก็เหลือแหละ
เอานี่แถมให้อีกดอกหนึ่ง
โอ้
อันนี้สมบูรณ์แบบพี่น้องเห็ดดอกนี่
หมด
โอ้ยยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้องงามๆสาวเจ้ยกับพ่อไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน เอา นี่ลกเอาลกเอาเลยครับพี่น้อง พี่
ทางข่อยดอกไงบ่
ยังอยู่ครับ อันนี้นี่ดอกที่สมบูรณ์ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่ครับ สีงามเด้อพี่น้อง มันก็ลกยากเลย
บ่เห็นหุงเลยนี่
<laughs> ขาหน่อยพี่น้อง <laughs>
ว่าแต่สิบ่หมานเถอะตัว กระตาบ่ได้ห้องสำนะ
เกินครึ่งเลยครับเกินครึ่ง
แล้วมีแต่ดอกงามๆบ่ดอกแบบว่าดอกตูม
ใหญ่ด้วย แซ่บครับมันคือเก่าครับผม นี่มันต้องได้จังซี่แม่พี่น้องอวบๆยังไง กระตาเริ่มหนักแล้วพี่น้อง พี่น้อง อวยหารถแล้วครับ เริ่มสิถอนทับแล้ว ผู้ใดเหยียบเห็นดอกนี่
ห้อยเขาเหยียบนี่
อยู่ในภูมิเล็บแมว ให้มึงอีกรอบกันชัดๆพี่น้อง
โอ้
เน้นๆ ให้มันได้จังซี่ให้มันได้จังซี่ สวยงามครับผม นี่ครับเป็นกอเป็นกอโอ้ยมือแม่
โอ้ยแต่มันอันนี้เนาะ งาไหม
จังสี่แล้วแม่ มาสิอวยหารถเฮาคือหมานคือเก่าวะ
มันเลย
มา จังใดก็พอเห็ดแม่พี่น้อง
ปวดมาที่ยายสีเพิ่นหัว
ทางที่ย่างหารถไกลรถปันไดกันทางหมานเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
เริ่มเมื่อยละเก็บเอ้ยเบิดน้ำไป4 ขวดละ
<laughs> ฝุ่นดอกหนึ่ง
ดอกแม่ก็ทายดอกแม่ก็บ่ทาย
อวยแล้วพี่น้องอวยแล้วครับ ชมเห็ดทานกันก่อนพี่น้อง
อย่าจื้อบัดนี้
แล้วก็ไปเจอกับพระเอก แทนแทนแทนนั่นเห็ดทานอีกดอกหนึ่งเฮี้ยงกันนั่น
พี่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 
อุ้ย อุ้ยคือหลายแท้
พี่ พี่มาไก่ๆมาข้านมา
อุ้ย
โอ้เต็มอยู่นะ
เอา
พูดสิหมาน
เอาพระเอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเฝ้าเบิ้งพี่น้อง เบิ้งเห็ดทานก่อน
โอ้เห็ดทานก็งามค่ะ เทินเทิน
ผมเก็บก็ได้ <laughs> ลกเอาเลย สวยงามครับ หิวข้าวแล้วพี่น้อง
โปรดอยู่ในความสงบ
<laughs> เอาหอดรถย่ำใดก็หมานคักก็เก่า หันบ่เอาหันสิย่างผ่านก็จักยังใดพี่น้อง
บ่มันงาม
ก็อดเอา
บ่ได้ บ่ได้
เฮ้ยใหญ่ได้กลับเด้อมื้อนี้บ้าน นี่ครับ
งามเลย
พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ทาน
ฮะ
เฮ็ดทาน
เอา มันเป็นเห็ดเผิงข้ามไหมเฮ้ย
บ่ นะพอแล้ว
หอดรถแล้วครับพี่น้อง
โอ้ที่รถเพิ่นมาจอดคือกัน
เออ
มันหมานอยู่ค่ะพี่น้องมือนี่นึกว่าแต่สิบ่หมานหมาน แบบว่าแน่นๆจบคลิปไปเพียงสำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปเก็บเห็ดวันนี้หมานอีหลี สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องหมานคือเก่าครับว่ามันสิบ่หมานกับหมานคือเก่า
ใบใหม่มาปิด
ลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับผม โชคดีปลอดภัยจากโควิดเด้อพี่น้องเด้อโชคดีบ่มีหนีครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ